นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูซาก นะครับ Spoter ตกที่แก่งกระจาน โดยกัปตันรายุทธครับ
เซ็งเลย โหซื้อ Spoter อย่างอื่นไม่กลัว Spoter เดียวดิ เจ็บหนักเลย
พี่ต้นล้อมสายล้อมสายห้ามคนภายนอกเข้าพี่ <laughs> กั้นเขตก่อน
อ่าครับ เดี๋ยว กั้นเขตก่อน
โอ้ย
กัปตันเป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้
อีกไม่ทัน
กับ กัปตันโยกท่าไหน
ผมหลงว่ามันมันวักอะ แบบเรือตาแป๊บเดียวเอง หาเจอไหมพี่ต้น
ตอนนี้ทีมงานของเราได้เข้าไปในเขตป่าแล้วนะครับ
นี่ครับ นี่ปีกครับปีก
โอ้โห ข้างหน้าเละ ปีกไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยปีกไม่เป็นไรเลยแต่ตัวเละ
หัวทิ่มกระแทกกระเด็นออกใช่ไหม ตอนนี้นะครับเครื่องบิน มูลค่า สี่ร้อยล้านเหรียญนะครับ
ครับ
บรรยายไปครับบรรยายไปอย่าหยุดครับบรรยายไปเนี่ย
ปีกไม่เป็นไรเลย อ่ะเดี๋ยวปีก โอ้โห
เหลือ เหลือเครื่องยนต์กับถังน้ำมันนะครับ
โหต้นเละหมดเลยว่ะ
ท่อไบค์นะครับ
อ่าอ่าหน้าผู้บรรยายได้ครับต้นหน้าผู้บรรยายได้ครับ
ซากของเครื่องบิน เอฟ สิบแปด ของเรานะครับ สี่ร้อยล้านเหรียญนะครับ
ครับบรรยายไปเรื่อยครับ
เหลือแค่นี้นะครับ
รู้สึกว่าพี่อีทจะดีใจมากเลยนะครับ พี่ดีใจออกหน้าออกตาเลยครับพี่ต้น
แช่งไว้นานแล้วครับ
พี่อีทจะรู้สึกว่าพี่จะมีความสุขมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่พูดเองไม่ใช่เหรอของธรรม